ฝึกกันได้ ในชีวิตเป็นๆนิพพานก็เข้า ถึงนิพพานได้ตอนเป็นๆไม่ใช่ตอนตาย ทำยังไงล่ะก็ทำอย่างที่กล่าวว่า เมื่อจิตตัวนี้มันไม่มีขั้นหนึ่งขั้นสองแล้วมันออกไม่ได้ ก็มาสู่ขั้นที่สาม ในสภาวะ จากปัญญามาเป็นศีล สัมมาวาจา เราครับท่านว่าให้เจรจาชอบ แต่เราชอบเจรจา ทุกเรื่องบ้านเมืองจึงวุ่นวาย ชอบให้เจรจาชอบเจรจาเรื่องศีลเรื่องธรรม เรื่องความเป็นตัวตน มีมากมีน้อยให้เจรจาแล้วค่อยกระเทาะออก กระเทาะออก เจรจาสิ่งใด เจรจาว่าศีลธรรม ศีลธรรม คำว่าศีลธรรมศีลคือสิ่งที่มัน ตัดทอนออกไปให้สม่ำเสมอกัน เป็นระเบียบมองดูแล้วสวยงาม เหมือนเรามีของละเกะละกะ ต้องจับเข้าให้เป็นระเบียบ ถือก็ง่ายหายก็รู้จัก นั่นคือระบบการจัดเข้า สัมมาวาจาการเจรจาชอบ ให้เจรจาเรื่องสภาวะ คนโบราณถามว่าเป็นยังไงบ้างอยู่แล้วเป็นยังไง หรือพระท่านจะถามกัน พอทนทุกข์ทรมานอยู่ได้ไหม ก็บอกอยู่ได้ อยู่ได้ก็อยู่ไป นี่คือภาวะของการที่ ถามกันในธรรม แต่ว่าเหมือนร่างกายเหมือนก้อนดิน ถามว่าก้อนดินของคนอยู่ได้ไหม ทุกคนก็จะ บ้าละมั้ง พอถามเรื่องก้อนดินคนจะแท้ มองเป็นธาตุ เป็นสภาวะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นี่คือตัวสภาวะ การกล่าว ด้วยวาจาแต่ใจนั้นรู้ภายในว่าดิน รู้ว่าเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แต่ที่เรามาเรียกกันคือการสมมุติธาตุเรียก ให้เป็นชื่อเพื่อการที่สื่อความหมายถึงกันและกัน ฉะนั้นตัวภาวะให้จิตเรารู้อาตมาพูดอยู่เสมอว่ากายไหวใจนิ่ง กายไหวคือกายทำหน้าที่ที่เรามีได้รับมอบหมายมา อยู่ในสังคมอยู่ในครอบครัว โดยไม่ผิด ไม่ขาดตกบกพร่อง ทำหน้าที่ไปแต่ใจนิ่ง ไม่หลงตามสภาวะ ให้จิตดูภายในตลอด ทำงานไปจิตก็มีความสุขแข็งแรง จิตตัวนี้จะสามารถอยู่ในสังคมได้ แล้วก็ทำงานได้ พระอริยบุคคล นางวิสาขาอนาธิกาบิณฑิกาเศรษฐี พระเจ้าพิมพิสาร อยู่ในสังคมได้ขณะที่เป็นอริยบุคคล ขั้นโสดาบัน ขั้นโสดาบันทำมาหากินได้ ทำมาค้าขายได้ ไม่ผิด แต่ทำยังไงทำด้วยจิตใจที่เป็นอิสระ ไม่วิ่งตามพ่อค้าคนไหนรวยไม่ได้วิ่งตามเขา ทำไปตามหน้าที่ของตนเองและเหมือนการแลกเปลี่ยนให้เขา คนนั้นมีสิ่งนี้เขามาต้องการแลกเปลี่ยนเขาใช้คำว่าแลกเปลี่ยนกัน แลกเปลี่ยนกันใช้แลกเปลี่ยนกันใช้ นั่นคือการทำหน้าที่การทำมาค้าขาย ของบุคคลผู้ที่บรรลุธรรมหรืออริยบุคคล ได้มาก็ไม่ได้ดีใจ เสียไปก็ไม่ได้ร้องไห้ตรอมใจตาย หรือผูกคอตายกินยาตาย นั่นคือภาวะของจิตที่แข็งแรง คือจิตที่เกิดจากการฝึก อย่างถูกวิธี เขามาเอาแล้วเมื่อการให้แล้วยิ่งให้ยิ่งมีความสุขตรงนี้เรายิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งให้ไปใจเรายิ่งมีความสุขได้ความสุขได้ความสุขได้ความสุข ได้ความรักความเมตตาจากคนที่เราให้ นี่คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ทุกคนก็นึกถึงเขาให้เรามาพอถึงเวลาก็ไปตอบแทน นี่คือมันจะกลายเป็นสภาวะวัฒนธรรม จากคุณธรรมภายในมาเป็นจริยธรรมภายนอก คุณธรรมอยู่ที่ภายในจิตไม่สามารถมองเห็นได้ แต่แสดงออกมาภายนอกได้เรียกว่าจริยธรรม เป็นผู้มีศีลมีธรรมประจำใจ ถ่ายทอดกันไปสู่ลูกหลานได้ เป็นแบบขนบธรรมเนียมประเพณี สืบทอดออกมาเป็นระบบขั้นตอน มาจากไหนมาจากตัวจิตที่ผลิตความดี ความดีที่เกิดมาจากคุณธรรม คุณธรรมมาจากใครคุณต้องทำ ตรงตัวเลยนะ ถ้าคุณไม่ทำคนอื่นทำคุณไม่ได้ พระเจ้าพูดตรงๆแต่พอถ้าเราพูดแล้วว่าหยาบ หลายๆเรื่อง คนเราฟังไม่ได้ หลายๆอย่างคำพูดของพระเจ้า ว่าคุณธรรมคุณต้องทำ เมื่อคุณทำแล้วคุณจะเข้าใจเรื่อง คุณธรรมการกระทำต่างๆเอาอย่างนั่ง สมาธิเราบอกนั่ง10 ชั่วโมงที่ถ้าคนไม่เคยนั่งนั่งทำไม นั่งแป๊บเดียวก็บรรลุธรรมได้ไม่ต้องทรมาน มันจะมีข้อขัดแย้งกัน ฉะนั้นเมื่อคุณทำแล้วคุณจะเข้าใจ และก็จะได้ทำเห็นธรรม ถ้าไม่ทำก็ไม่เห็นธรรม ไม่เห็นธรรมแล้วก็เห็นอะไร เห็นผี มีแต่ความคิดที่มันแอนตี้ขัดแย้งหาเหตุและผล สุดท้ายเราก็เลยไม่ได้ทดลอง นั่นว่าตัวสภาวะจิต มาสู่ภาวะวาจา เราเจรจา ในสิ่งที่ควรเจรจา แต่ทุกวันนี้ชอบเจรจากันทุกเรื่อง จริงไม่จริงไม่รู้ เจรจาขอให้ฉันได้พูดไปก่อน สุดท้ายก็เลยเกิดเรื่องกัน วุ่นวาย คำว่าสัมมาวาจา สัมมา กัมมันตะ เมื่อเราเจรจาได้การเลี้ยงชีวิต และการทำหน้าที่การงานของเรา มันก็จะเป็นไปตามสภาวะที่เป็นจริง ทำงานไม่เครียด เจ้านายว่าก็ไม่ต้องไปโกรธ เพราะเจ้านายรักถ้าเขาไม่ว่าเขาไม่ถ้าเขาไม่รักเขาไม่บอกไม่ว่าไม่เตือน คนไหนถูกเจ้านายว่าบ่อยๆแสดงว่าเจ้านายรักมากนะ ถ้าทำไมถึงพูดอย่างนั้น คนไหนที่เจ้านายไม่ต้องการพระเจ้าใช้คำว่าคว่ำบาตร คือตัดทิ้ง ไม่มีแม้แต่ความคิดจะนึกถึงไม่มีเลย นั่นคือน่าเป็นห่วง ถูกลอยแพ ถ้าคนไหนที่เขาจำจี้จำชัยแสดงว่าเจ้านายเนี้ย มีเมตตา อยู่ในสายตาของเจ้านายว่าจะปั้นให้เป็นดินหรือเป็นดาว แต่คนไหนถ้าเจ้านายไม่คิดไม่พูดถึงเลย จงไปเสนอหน้าบ่อยๆซะ เดินผ่านไปให้เขาเห็นหน้าสวัสดีค่ะ เพราะอะไรเพราะจะได้เห็น แต่นั้นก็ไม่ใช่วิธีการคือเราทำหน้าที่ เหมือนกับพ่อแม่ที่ดูลูก ลูกคนไหนที่แข็งแรงเข้มแข็งพ่อแม่ไม่ห่วง แต่จะห่วงคนที่อ่อนแอที่สุด ให้เรามองย้อน การงานของเราทำหน้าที่ในการฝึกจิตมาแล้ว เมื่อฝึกจิต สิ่งใดที่มากระทบ สิ่งที่เป็นจริงก็ต้องยอมรับความจริง ที่ที่มันไม่จริง เราก็ตั้งสติไว้ เอาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เดี๋ยวบอกมันรอมานานแล้วไม่ได้สักที เดี๋ยวก็ได้ <coughs> ความจริงปรากฏไม่นาน ดังนั้นการฝึกนี้เป็นภาวะที่จะต้องทำให้ได้ ให้มีการตั้งสติไว้ การงานทุกอย่าง พองานออกมาด้วยจิตจิตเป็นตัววางแบบ พอจิตวางแบบการทำก็เป็นไปตามแบบ ไม่สับสน นั่นคือภาวะ ว่าการงาน ชอบ ทำบางทีการงานเราไม่ชอบเราบอกการถ้าว่าให้ชอบ การงานชอบไปชอบคือทำสิ่งที่ดีที่ถูกเราชอบทำทุกเรื่อง ได้งานทุกงานได้เรื่องทุกเรื่อง มันก็เลยเป็นเรื่องผูกยาวต่อ ต่อมาสัมมา วายามะ ธรรมอาชีวะการเลี้ยงชีวิตอย่างสุจริต อันนี้ คำว่าเลี้ยงชีวิตอย่างสุจริตเราจะมองเห็นกันแต่พระอริยเจ้า อริยบุคคลนั้นไม่ได้เลี้ยงชีวิตอย่างที่เรามอง เลี้ยงชีวิตโดยสภาวะตามความจริง ตามความจริงหมายความว่า สภาวะจิต ที่หล่อเลี้ยง ไม่ใช่เฉพาะอาหารอย่างเดียว สภาวะจิตที่หล่อเลี้ยงด้วยคุณงามความดี จิตที่หล่อเลี้ยงด้วยคุณงามความดีด้วยบุญบารมีที่สะสม หล่อเลี้ยงเพื่อให้หลุดพ้นจากสิ่งที่ตนเองมีอยู่ สิ่งใดที่ไม่มี เราก็พยายามสะ